Ep4 หรือเปล่าอาจจะเป็น Ep4 ลูกค้าจะสอบถามต่อเลยนะครับ หลังจากเราคัดกรองข้อมูล หรือลูกค้าจะถามอยู่แล้วแหละว่าต้องทำยังไงเนี่ยเราเราก็ เราก็แจ้งเลยว่าหนึ่ง หลังจากเราคัดกรองข้อมูลแล้วเนี่ย เราจะ ถ้าสร้างสด สร้างกลุ่มเลย ออกแบบก่อน ออกแบบเสร็จปุ๊บประเมินราคาตีราคา ลูกค้าต้องรู้ทั้งราคารู้ทั้งหน้ารูปแบบบ้านการวางผังรู้ทุกอย่างวัสดุรายการ ที่เราจัดให้ หรือถ้าเป็นโปรก็เป็นโปรยังไงมีมีส่วนได้ส่วนแถมอะไรบ้าง ลูกค้าต้องรู้ให้ครบหมดก่อน แต่ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยจะมาถึงทางทางบริษัทดำเนินการแล้ว หลังจากนั้น ถ้าถ้าถ้าลูกค้าถาม หลังจากรู้ข้อมูลหมดออกแบบดีไซน์ตีราคาทุกอย่างลูกค้ากับบริษัท เข้าใจตรงกัน แล้วก็โอเค ใน ข้อตกลงทั้งหมดทั้งสองฝ่าย เราจะเซ็นสัญญากัน เซ็นสัญญากันก็คือเราต้องดูว่า ภาคกลาง ภาคตะวันออกหรือภาคไหน ถ้าภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็โซนนั้นนะครับ รัศมีประมาณ สองถึงสามร้อย กิโลจากภาคจากกรุงเทพเนี่ย จะเป็นวางมัดจำประมาณ สามหมื่น บาทขึ้นไป ทำไมต้องขึ้นไปขึ้นอยู่กับราคาบ้าน ราคาบ้านประมาณหนึ่งล้านลงมาประมาณหนึ่งล้านนะครับ ลงมา มัดจำ สามหมื่น บาท ถ้าเกิดว่าประมาณ ล้านห้าสองล้าน ส่วนใหญ่ถ้าเกิดสองล้านขึ้นเนี่ยสองสามล้านขึ้นเนี่ยผมจะให้มัดจำเพิ่มขึ้น เพราะว่า งานมันจะยากขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันจะสูงขึ้น อยู่ที่ประมาณสามล้านก็จะมัดจำประมาณ สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น บาท ไปจนถึง ห้าหมื่น บาทในใน การก่อสร้างประมาณห้าล้านหกล้านอะไรเงี้ยมันก็ไม่บ่อย แต่ว่าอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆก็คือเบื้องต้นก็ประมาณ สามหมื่น บอกเลยประมาณ สามหมื่น ขึ้นไป แจ้งลูกค้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเท่าไหร่ คราวนี้ พอ พอวางมัดจำเสร็จทำยังไงต่ออ่าเมื่อกี้ คัดกรองออกแบบ ตีราคามัดจำ พอมัดจำเสร็จปุ๊บ เราจะเป็นการเขียนแบบขึ้นพิมพ์เขียว ในระหว่างนั้นเราก็จะส่งให้ลูกค้าดูว่าเออ หน้าตาบ้านเป็นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราจะ layout ภาพ ที่เป็นเป็น หน้าตาที่มัน คล้ายจริงมากที่สุดมาให้ลูกค้าดูแล้วว่าเนี่ยหน้าตาบ้านคุณก็จะเป็น จัดแต่งอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าตัวนี้คือลูกค้าจะไม่มีการแก้ไขหรอกครับเพราะว่าเราเอามาให้ดูเฉยๆตัวนี้ก็จะได้เอาไปลงในโปรไฟล์ Facebook และเอาไปลงในเพจที่ น้องที่ทำการตลาด ตัวนั้นดูแล คราวนี้ พอได้ภาพพวกนี้ เราก็จะส่งขึ้นพิมพ์เขียว การเขียนพิมพ์เขียวจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน ห้าถึงเจ็ดวันตอบยาก แต่ว่าก็จะอยู่ราวๆนี้ แจ้งลูกค้าได้เลยว่าเรามีคนเขียนแบบหลายคนดังนั้นเราทำได้เร็วกว่า เร็วกว่า คนเขียนแบบผู้รับเหมานายช่างอะไรที่เขาทำส่วนใหญ่เขาจะขอเวลาประมาณสิบห้าวัน บวกลบ ของเราประมาณห้าวัน ถึงเจ็ดวันครึ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่อยู่ห้าวันเสร็จแล้วก็อีกสองวันสามวันแล้วก็ส่งส่งเอกสารให้แล้ว อันนี้คือขั้นตอนขั้นตอนการทำพิมพ์เขียวเนี่ยหลังจากเซ็นสัญญาเนี่ยเราส่งเอกสารให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเงินผ่อน เงินสดก็จะรับเอกสารไปทั้งหมดเลย เอกสารชุดนั้นน่ะสามารถยื่นกู้ธนาคารก็ได้ด้วยในอนาคต ลูกค้าจะได้เก็บไปชุดหนึ่ง ไม่ว่าจะขออนุญาตปลูกสร้างหรือไม่ก็ตามสำหรับเงินสด สำหรับเงินสดที่บางพื้นที่บ้านนอกไม่ต้องขอก็ได้ แต่ถ้าจะเอาสบายใจก็ขอก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ซีเรียสก็คือ เพราะเอกสารเราเตรียมให้หมด เราจะมีสัญญาอ๋อผมลืมหลังจากโอนมัดจำเสร็จแล้วเนี่ยทางบริษัทจะส่งสัญญา ไปให้ลูกค้า โดยมีลายเซ็นจากบริษัทไปสองฉบับ หลังจากลูกค้าเซ็นเสร็จได้รับเสร็จปุ๊บเซ็น คนที่เซ็นจะต้องเป็นคนที่ ยื่นกู้ เจ้าของที่ดิน ยื่นกู้และเจ้าของที่ดิน นะครับถ้าถ้าเป็นเงินสดเนี่ยต้องเป็นเจ้าของที่ดินเซ็นด้วย หนึ่งหนึ่งชื่อ ส่วนคนที่อย่างเช่นว่าเป็นชื่อที่ดินเป็นชื่อพ่อแม่แต่ลูกอยากสร้างบ้าน อ่าพ่อแม่เซ็นคนคนที่เป็นเจ้าของก็คือพ่อหรือแม่เซ็นก่อน เซ็นก่อนแล้วก็ลูก ลูกอยากสร้างบ้านก็ก็ลูกก็เซ็นครับ คราวนี้ คราวนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ อ่า หลังจากเซ็นแล้วส่งเอกสารกลับ เอกสารกลับก็คือสองฉบับที่เก็บไว้หนึ่ง อีกฉบับหนึ่ง ส่งกลับให้ ส่งกลับให้บริษัท ถือว่า โอเคจบก็องค์ประกอบเพราะว่า เราเราจะส่งเอกสารให้เฉพาะท่านที่โอนแล้วเท่านั้นนะครับโอนเงินแล้วเท่านั้น ส่วนเราต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าว่าเราเราทำงานจริงเราไม่ได้ เราไม่ได้หลอกไม่มัดจำจริงๆแล้วถ้าถ้าลูกค้าเห็นโปรไฟล์แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจก็ ให้ลูกค้ามาตรวจสอบที่โปรไฟล์ของ Facebook ของผมก็ได้ว่าเราทำงานจริงไหมยังไงผมคิดว่า เลื่อนทั้งอาทิตย์ก็ไม่หมด เลื่อนเป็นเดือนก็ไม่น่าจะหมดนะผมว่า มีโพสต์ในการทำงาน มากกว่าพันโพสต์ น่าจะถึงหมื่น เลื่อนจนมือหยิบก็ไม่เจอต้นทาง เพราะว่าเราทำงานมาหลายปี วันหนึ่งเรา อย่างน้อยๆเฉลี่ยวันหนึ่งโพสต์สองโพสต์ขึ้นไป วันหนึ่งถ้าบางทีผมก็โพสต์ทีละ สามวันโพสต์สิบสิบครั้งสิบงานก็มี สองวันโพสต์ห้างานก็มี ดังนั้น ผมมองว่า ตลอดระยะเวลาการทำงานวันนี้มีโพสต์แล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นโพสต์ ในความเข้าใจของผมเองนะ ดังนั้นลูกค้าน่าจะเชื่อได้ว่าเราทำงานจริง คงไม่มีใครมาทำเล่น <laughs> เป็นหมื่นโพสต์ เสียเวลากว่าจะหาภาพอะไรมี เพราะว่าถ้าไม่ใช่งานจริงก็หาลำบากเหลือเกิน โอเค ต่อไปหลังจากนั้นลูกค้าส่งเราส่งสัญญาลูกค้าหลังลูกค้าโอนเงินมัดจำ ลูกค้าเซ็นสัญญาเสร็จส่งกลับมา โดยที่ตรงนั้นเราเขียนราคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งกลับมาปุ๊บเราเริ่ม ดำเนินการ ในระหว่างส่งเราก็ดำเนินดำเนินการเขียนแบบพิมพ์เขียวแล้วแหละเราเขียนแบบออกรายการคำนวณความแข็งแรงโครงสร้างออกตัวนั้นตัวนี้ รอละ เอกสารกลับมาถึงบริษัทปุ๊บ ถ้าแบบเสร็จบริษัทจะส่งแบบกลับไปให้อีกรอบหนึ่งทันที แต่ถ้าเอกสารสัญญาลูกค้ายังมายังมาไม่ถึงบริษัทแบบยังไม่ไปนะครับ แบบจะยังไม่ไป เราต้องเซ็นสัญญาเสร็จก่อนแบบถึงจะไป การเขียนแบบออกแบบเราไม่ขาย ต้องบอกลูกค้า ถ้าจะซื้อแบบต้องแจ้งเราว่าจะซื้อแบบ จะซื้อแบบไหน จะซื้อออกแบบเอง ซื้อออกแบบเอง ผมก็จะแจ้งราคาอีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าคำว่าซื้อแบบก็คือแบบที่เราทำทำสำเร็จแล้ว เอา ไปทำอะไรไปปลูกสร้างอย่างเดียว เอาลายเซ็นสถาปนิกวิศวกรไหมเอารายการคำนวณเอาอะไรไหม ถ้าไม่เอาก็ไม่แพง ครับประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดของราคาสร้างบ้าน ก็ถูกมาก แต่ไม่มีการแก้ไขงานให้ก็คือเอาไปเป็นชุดสำเร็จนั้นเลย มันมีการเขียนแบบยังไงแล้วก็ก็ไปแบบนั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปต้องการลายเซ็นสถาปนิกวิศวกรก็ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นมาตามเลเวลว่าจะเอาไปทำอะไร ถ้าให้วิเคราะห์ตัวนั้นตัวนี้ด้วยก็ มีอีก step หนึ่งโอเคเอาเป็นว่า แจ้งให้ลูกค้าทราบ เราจะมีผมจะส่งสัญญา เมื่อเราสร้างปุ๊บผมจะส่งสัญญาให้ลูกค้าอ่านและขั้นตอนการทำงานของเราว่า เราเนี่ยออกแบบเพื่อปลูกสร้างเท่านั้น ไม่ได้ออกแบบเพื่อขาย หรือถ้าขายต้องแจ้ง ซึ่งมันจะเป็นราคาราคาขาย และบริการออกแบบ ต้องเข้าใจต้องลูกค้าถ้าลูกค้าถาม ในเรื่องราคาต้องเข้าใจนะครับว่า อย่างจ้างเงินเดือนน้องๆเนี่ยรวมรวมกันเนี่ย คนหนึ่งก็สองหมื่นนะเฉลี่ยสองหมื่นกว่าบาท ทำงานกันสี่ห้าคน ดังนั้น การเขียนแบบแต่ละครั้งเริ่มออกแบบเนี่ยใช้เวลาสัปดาห์หนึ่ง สองหมื่นคูณเจ็ด ถ้าน้อยกว่านั้นก็ คนเดียว เจ็ดคูณ อ่าไอ้พูดผิดสองหมื่น หารวันหนึ่งก็ตกวันละเจ็ดร้อย ทำเจ็ดวันคนเดียวก็ สี่พันเก้า นี่คือต้นทุนเบื้องต้นนะครับ ถ้าทำสองทำทั้งสามสี่คนก็ วันละสี่พันเก้า ดังนั้นผมไม่ขายแบบเพราะว่ามันไม่คุ้ม ถ้าได้ปลูกสร้างมันก็ได้ดำเนินการอื่นๆต่อไป มันก็ยังมีโอกาสได้ได้ได้กำไรเกิน สี่พันเก้า อ่า หลังจากเขียนแบบ สาม ดี ลงรายละเอียดราคาอะไรเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่จบขั้นตอนการออกแบบ เราต้องเขียนอีกประมาณเจ็ดวัน ห้าถึงเจ็ด วัน ดังนั้นต้นทุนการออกแบบเราเกินหมื่นแน่ๆ แล้วทุกครั้งที่เรามีการมีการเซ็นเอกสารเซ็นนั่นเซ็นนี่สถาปนิกวิศวกร และน้องๆมีค่า ค่าใช้จ่าย เราให้เป็นค่าคอมเล็กๆ ก็ไม่เยอะ แต่ที่แน่ๆก็คือเอาแค่ต้นทุนเนี่ยเกินหมื่น วิศวะก็คือคำว่าเกินหมื่นคืออะไร ออกแบบเฉยๆเนี่ยก็คูณไปสี่ห้าพันขั้นต่ำถ้าออกแบบอาทิตย์เดียว แต่ลองดูว่าแต่ละคนออกแบบเกินอาทิตย์แน่ๆเป็น สิบวันขึ้นไป ส่วนใหญ่สิบวันขึ้นไป ดังนั้นถ้าเขียนคนเดียวก็เกิน เจ็ดพัน แล้ว เขียนหลายคนก็ ก็ว่ากันไป เพราะเขียนช่วยกันถ้าเร่งงานให้เสร็จก็ยิ่งหลายคน คราวนี้จะมาดูที่เขียนพิมพ์เขียว ก็จะมีการเขียนพิมพ์เขียวอีกเจ็ดวันก็ลองคูณไปอีก ค่าแรงคนคนเราในการเขียนแบบพวกวิศวกรสถาปนิกหรือคนที่เขาจบมาด้านการออกแบบเนี่ย ก็จะรู้กันว่าว่าเรา เราไม่ได้รับเงินเดือน น้อย เกินไป เพราะว่ามันยาก บางทีการเขียนแบบของเราไม่ได้เขียนแค่ในเวลางาน เราไปเขียนเวลานอกงานก็เยอะ ก็บ่อยบ่อยครั้งที่ได้ทำแบบนั้น โอเค อันนี้คือเป็นงานบริการนะครับ ไม่ขายแบบ ไม่เขียนแบบเพื่อขาย ไม่มีนโยบายเขียนแบบเพื่อขาย ถ้าจะซื้อต้องแจ้ง อ่า ขั้นตอนต่อไปก็คือ หลังจาก ได้แบบ ได้แบบแล้ว ครั้งแรกลูกค้าจะมีการไปยื่นขออนุญาตก่อสร้าง ตัวนี้คือจะไม่เกี่ยวกับทางการตลาดและอาจจะรู้ไม่รู้ก็ได้รู้ไว้ แต่นี่ก็คือ ไปยื่นขออนุญาตปลูกสร้างในครั้งแรกเราก็ประสานงานให้ลูกค้าก็จะไม่ได้ไปบ่อยไม่ได้ลำบากถ้าไปยื่นเองเนี่ยมันจะมีหลาย step แล้วเอาไปยื่นธนาคารก็ไปครั้งเดียว ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย ที่ลูกค้าสะดวก เราก็จะประสานให้ทั้งหมด มีการเติมเอกสารมีการทำอะไรให้ทุกอย่างเพื่อให้เรียบร้อยในครั้งเดียวนั้น จะได้ไม่ต้องไปอีกไปอีกครั้งหนึ่งคือตอนเซ็นสัญญากับธนาคารเมื่อธนาคารอนุมัติแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น จบขั้นตอนครับ จบขั้นตอนสำหรับที่เราควรจะที่ที่เรารู้หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของงานก่อสร้างแล้ว การบอกการที่เราสอบถามลูกค้าว่า จะสร้างช่วงไหน เพราะว่าเราจะวางแผนล่วงหน้า ถ้าสมมติลูกค้าบอกว่าจะสร้าง สิ้นวันเนี้ยวันที่หนึ่งลูกค้าบอกว่าจะสร้างไปประมาณสิ้นเดือน ต้องออกแบบแล้ว แล้วต้องออกแบบให้เสร็จภายใน เจ็ดถึงสิบ วันด้วย และถ้าเป็นยื่นกู้ธนาคารไม่ทันด้วย อาจจะไม่ทันมีแนวโน้มที่จะไม่ทันสูงมาก เพราะว่าต้องต้องขออนุญาตปลูกสร้างอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งต้องไป ธนาคารอีกประมาณสามสิบวันเนี่ยก็เดือนหนึ่งแล้ว ออกแบบอีกไม่รู้จะใช้เวลาอีกกี่วัน ออกแบบเสร็จต้องไปเขียนแบบอีกไม่รู้กี่วัน ออกแบบสมมติเจ็ดวันเขียนแบบเจ็ดวันก็ครึ่งเดือน ก็แปลว่ารวมกับขออนุญาตปลูกสร้างเรื่องกู้ธนาคารก็สี่สิบห้าวันขั้นต่ำแล้ว ดังนั้น ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ไม่สี่สิบห้าด้วย ส่วนใหญ่ก็จะไปที่ สองสาม เดือน รวมถึงเป็นเสร็จขั้นตอนสามเดือนสี่เดือนก็มี ดังนั้น ถ้าลูกค้าบอกว่าอีกจะสร้างอีกประมาณสามเดือนข้างหน้าเริ่มออกแบบเลยครับ ก็คือแจ้งลูกลูกค้าได้เลยว่าเริ่มออกแบบได้เลย โอเค อันนี้คือขั้นตอนนะ ถ้าเป็นสร้างเงินสดสรุป ที่ดินใคร อ่า ต้องการปลูกสร้างเมื่อไหร่ ราคาประมาณเท่าไหร่ อยากได้บ้านลักษณะไหน ออปชั่นห้องน้ำห้องนอนห้องครัวอะไรยังไง โอเค อันนี้คือเงินสด ถ้าลูกค้าถามจ่ายเป็นยังไงก็เราก็จ่ายเป็นงวด เหมือนกับธนาคาร คล้ายธนาคารมาก ไปทำงวดให้เหมือนธนาคาร ประมาณนั้นครับ เรารับเป็นงวด เราไม่รับเงิน ทีเดียว ทำงานยาก โดนกดดันเยอะ เราก็จะรับเป็น step ดีกว่า ประมาณ ล้านละห้างวดหกงวด ประมาณนี้ครับ ล้านละห้างวด สองล้านก็ประมาณหกเจ็ดแปดงวด เราจะไม่ทำเกินแปดงวด คราวนี้ ถ้าเป็นเขียนทบทวนเงินผ่อน เงินสินเชื่อธนาคาร บ้านใคร อ่า บ้านใครหมายถึงคนกู้คือใคร แล้วก็ที่ดินใคร อยากสร้างเมื่อไหร่ โฉนดใช่ไหม ราคาปลูกสร้างต้องการปลูกสร้างกู้เท่าไหร่ แล้วก็ หน้าตาบ้านลักษณะไหน อะไรประมาณนี้ครับ ไม่มีเงินสำรองก็ไม่เป็นไร เพราะเราเป็นคนสำรองเงินอยู่แล้ว ก็คือแค่เบิกเบิกธนาคาร มาเข้าบัญชีลูกค้าลูกค้าก็โอนมาให้เราจบขั้นตอนแต่ละงวด เงินเหลือเก็บไว้ โอเค ตัวนี้คือขั้นตอนของการทำงานนะครับ ขั้นตอนการทำงาน คราวนี้ผมจะเล่าถึงเรื่อง การตีราคางาน การตีราคางานคร่าวๆ โอเคต่อไป